สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หลายๆคนก็เห็นบอกว่าอยากจะให้มาลอง walk through นะคะ ดูว่าเจ้า iOS เก้า เนี่ย มันมีอะไรที่แตกต่างกับ iOS แปด หรือเปล่านะคะ หรือว่า มีการ setting อะไรที่เราสามารถที่จะเพิ่มไปบ้างนะคะ วันนี้อุ้มขอมาแนะนำใน part ที่ คนไทยสามารถใช้ได้แล้วกันนะคะ อะไรที่แบบเราต้องเข้าไป setting ยุ่งยากก็ขอข้ามมันไปนะคะ อย่างแรกเลยที่ iOS เก้า ดีกว่า iOS แปด นะคะ แน่นอนค่ะ คือเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง อันนี้เป็นเวอร์ชันเก้าจุดศูนย์ เก้าจุดศูนย์ แบบ Final นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเมื่อเข้าที่ Setting นะคะ แล้วก็ไปที่แบตเตอรี่ค่ะ เราก็จะเจอโหมดใหม่ที่ชื่อว่า Low Power Mode ตัวนี้เลย แล้วก็กดเปิดค่ะ หลังจากที่กดเปิดปุ๊บนะคะ แบตเตอรี่ด้านบนขวามือเนี่ยจะกลายเป็นสีเหลือง แปลว่าเราเข้าสู่โหมด Low Power Mode แล้วนะคะ เจ้า Low Power Mode เนี่ยก็จะตัดพวกการใช้งานที่ไม่จำเป็นเพื่อลดพลังงานนะคะ ในการใช้งานของเจ้า iPhone หก iPhone หก Plus หรือว่า iPhone ห้า ของเราเนี่ยที่เป็น iOS device ต่างๆออกไปนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีใน iPad นะคะ ก็จะพบได้ใน iPhone ค่ะ แล้วเราก็เลื่อนลงมาเพื่อที่จะดูได้ว่าเราใช้งานไปกับอะไรซะเยอะนะคะ อย่างนี้เครื่องนี้เนี่ยใช้ไปกับ Facebook ซะเยอะเลย ก็ถ้าอยากให้แบตมันลดลงก็ ไม่อยากให้แบตลดลงเร็วก็เลิกใช้งานมันซะนะคะ ก็จะสามารถเพิ่มได้ ถ้าเราเปิด Low Power Mode เนี่ย Apple เนี่ยสัญญาเลยว่ามันจะใช้งานเจ้าเครื่องของเราเนี่ยได้มากกว่าเดิม สาม ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ว่าแค่ไม่ต้องเปิดนะคะ ก็จะสามารถใช้งานมากกว่าเดิม หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ทดลองแล้วก็เป็นจริงตามนั้นนะคะสองนะคะ รู้ไหมคะว่าตอนนี้โน้ตของเรานะคะ สามารถที่จะเขียนได้แล้วค่ะ หลายคนถามว่าทำได้ยังไงนะคะ เราลองเข้ามาที่แอปพลิเคชันโน้ตค่ะ หลังจากนั้นก็ไปที่สร้างใหม่ขวาล่างนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อาจจะเป็นช่องให้เราพิมพ์ธรรมดานะคะ แต่ถ้าเราจะเขียนค่ะ เราก็กดที่บวกตรงนี้เลย แล้วเราก็เลือกได้นะคะว่าจะเอาเป็นแบบ มีตัวติ๊กไหมคะ เป็น checklist นะคะ พวกนี้หรือว่าเราต้องการที่จะพิมพ์แทรกรูป อันนี้คือเขียนนะคะ เมื่อจิ้มไปปุ๊บเนี่ย เราสามารถจะเขียนได้ ตามนี้นะคะ หรือว่า ทำไฮไลท์อย่างนี้ก็ได้ เป็นดินสอก็ได้นะคะ มีไม้บรรทัดได้ด้วย แล้วขีดตามไม้บรรทัดได้นะคะ ในเส้นตรงนี้ หรือว่าจะลบมันก็ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีมันได้ด้วย สมมติคุณชอบสีแดงก็ไล่เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ เปลี่ยนปากกาปึ๊บนี่ ก็เป็นการใช้งานแบบใหม่ในโน้ตนะคะ ก็เรียกว่าอุ้มว่าให้เดานะ คิดว่าอนาคต ปากกามาแน่ๆนะคะสำหรับไม่ใช่ปากกาสิต้องบอกว่ามันเป็นดินสอน่าจะมาแน่ๆสำหรับ iPhone หก Plus หรือ iPhone หก Plus Pro อะไรในอนาคตนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะแชร์ตัวนี้ให้มันกลายมาเป็นภาพได้ผ่านทางเซฟเป็นภาพก็ได้นะคะ หรือว่าแชร์ไปทำช่องทางต่างๆ อีเมลอีเมลก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะที่สามนะคะที่มีการเปลี่ยนไปก็คือหน้าจอ multitasking แบบนี้นี่เองนะคะ ปกติเราจะเห็นขึ้นมาเป็นช่องเล็กๆ แต่นี้ก็สามารถที่จะเห็นเป็นว่าเราเปิดอะไรอยู่บ้างแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็หมุนหมุนหมุนแบบนี้ได้ค่ะ ในส่วนของ Search นะคะ ก็เช่นกันค่ะ Search ก็สามารถที่จะเปลี่ยนหน้าตาไปได้นะคะ ว่าแอปมีแอปอะไรที่เราใช้บ่อยๆ หรือว่า Siri เนี่ย suggestion ได้ ซึ่งหลายคนบอกว่ารูปด้านบนตรงนี้ค่ะ มันอาจจะไม่ถูกต้องตามที่เราอยากจะได้ หรือว่าอยากจะปิดมันซะนะคะ ก็เข้าไปที่ง่ายๆค่ะ เข้าไปที่ setting นะคะ แล้วก็ไปที่ general ค่ะ ไปที่ Siri อ่าโทษค่ะ ไปที่ Spotlight Search นะคะ ตัวนี้ แล้วก็กดปิด สมมุติอุ้มไม่อยากให้เห็น Contact ปุ๊บก็กดปิดเลยค่ะ กดปิดปุ๊บนะคะ ใน Spotlight Search ตรงนี้ก็จะปิด Contact ไปปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะมี Contact ขึ้นมารบกวน แต่ว่าสำหรับคนที่ชอบก็สามารถที่จะกดเปิดเอาไว้ได้เหมือนเดิมค่ะสำหรับ Spotlight Search ค่ะ พูดถึง Siri แล้วนะคะ ก็จะมาดูความเฉลียวฉลาดของ Siri ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ นอกจากหน้าตาของมันเนี่ยจะสวยงามมากขึ้นแล้วนะคะ มีวึ้งๆอะไร แล้วก็เวลาที่เราพูดอะไรแล้วมันตอบสนองก็จะมีการสั่นเตือนนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะถามอะไรมันได้มากขึ้น อย่างเช่นกดดูตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ก็จะเจอว่า Siri เนี่ยถามอะไรได้มากกว่าใน iOS แปด นะคะ ในหน้าถ่ายวิดีโอแบบ slow mo นะคะ จะเห็นหลายๆคนเนี่ยบอกว่ามันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนมาเปลี่ยนในส่วนของที่เป็นการถ่ายได้ การตั้งค่าการถ่ายภาพ slow mo ได้นะคะ จริงๆแล้วมันไปแอบอยู่ใน setting ค่ะ สมมุติเราเข้าไปที่ setting นะคะ แล้วก็ไปที่กล้องค่ะ ไปที่ Photo and Camera ตัวนี้นะคะ กดปุ๊บ เราก็จะสามารถเข้ามาตั้งค่าได้ว่า Record Video เราจะ Record ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame per second นะคะ หรือว่า Slow Mo เราอยากได้ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่า สองร้อยสี่สิบ frame per second นะคะ ก็จะมาเปลี่ยนการตั้งค่าอยู่ในหน้านี้ค่ะ สลับมาดูใน iPad บ้างนะคะ ไม่เจอตัวละครนี้กันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ใน iPad เนี่ยสามารถที่จะทำในส่วนของที่เป็น Split Screen นะคะ อย่างเช่นอุ้มเข้าไปที่ Safari อยู่แบบนี้นะคะ แล้วอุ้มก็เลื่อนมาจากขวาสุดนะคะ แบบนี้ปึ๊บ อันนี้คือการใช้งานแบบ Split Screen นะคะ อันนี้คือเข้า Safari อยู่ แล้วเราก็สามารถที่จะดูภาพไปด้วยกันได้นะคะ อีกจอหนึ่งนี่ก็สามารถที่จะดูภาพได้ค่ะว่าภาพมันมีแบบนี้เนาะ นี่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 นะคะ ขยายได้ แต่มันยังไม่สามารถเล่นสองแอปได้นะคะ ตัวนี้ถ้าเราเลื่อนลงมาอย่างนี้ กดเลื่อนลงมาอีกทีทางด้านนี้นะคะ ก็จะเจอแอปที่สามารถที่จะเปิดในส่วนที่เป็น Split Screen ได้ค่ะ ก็จะมีแอปหลักๆพวกนี้ทั่วไปนะคะ ทวิตเตอร์ Twitter Word ก็สามารถที่จะเปิดหน้าข้างๆแบบนี้ได้นะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้สะดวกเท่าใน iPad Air สอง หรือว่าใน iPad Pro ในอนาคตที่จะสามารถเล่นคู่กันได้แบบสองแอปแบบเต็มๆเลยนะคะ อันนี้ก็แต่ก็ถือว่ามีการพัฒนาสำหรับ iPad ตระกูล iPad นะคะ ที่สามารถทำ Split Screen ได้ ส่วนใครที่ถามมาในเรื่องของ Picture in Picture หรือว่าการเปิดวิดีโอดูวิดีโอค้างไว้ แล้วก็สามารถที่จะเล่นแอปอื่นๆได้ ตอนนี้สามารถใช้เฉพาะวิดีโอในเครื่องได้นะคะ อย่างเช่นนี้อุ้มลองกด Play ดูค่ะ อันนี้ก็เป็นการเล่นวิดีโอนะคะ ที่มุมขวาล่างตัวนี้ค่ะ ก็จะมีเป็น Picture in Picture ก็กดค่ะ นี่นะคะ วิดีโอก็จะถูกย่อมาเป็นขนาดเท่านี้นะคะ หลังจากนั้นมาเราก็สามารถจะสมมติเข้าเว็บเว็บไซต์นะคะ อันนี้ก็ยัง play อยู่ค่ะ อุ้ม search ก็จะเป็นการดูทั้งเล่นเว็บแล้วก็ดูวิดีโอไปด้วยกันนะคะ แต่ข้อเสียของมันคือมันยังไม่สามารถดูจาก YouTube อะไรอย่างนี้ได้ นี่ก็สามารถที่จะย่อให้มันเล็ก นี่คือเล็กสุดนะคะ แล้วก็นี่คือขยายใหญ่สุด ก็สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้ค่ะ นี่ก็เป็นความเจ๋งของ iOS เก้า บน iPad Air หรือว่า iPad mini นะคะ ปัจจุบัน เดี๋ยว iPad Pro มา อุ้มคาดว่าน่าจะซื้อมาลองเล่นดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็สำหรับใครที่ถามมาสำหรับเจ้าสองตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ยินดีด้วยนะคะกับการที่ request desktop size มันกลับมาแล้วนะคะ แต่มันกลับมาอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ กดที่ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนอันนี้ให้สุดเลย สามารถกด request desktop size ได้แล้วนะคะ เวลาเราเข้าพวกเว็บต่างๆที่เราอยากได้เวอร์ชัน desktop นะคะ บางทีแต่บางทีก็ไปเป็น desktop บางทีก็ไม่เป็นนะคะ ก็ถือว่าโอเคก็มีโหมดใหม่มาให้ใช้งานนะคะ จริงๆเมื่อก่อนมันก็เคยมีแต่ว่าหายไปค่ะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะคะสำหรับ iOS เก้า แล้วก็สำหรับคนที่ยังรู้สึกว่าแบบมันไม่มีอะไรใหม่ๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนใหม่ๆที่อุ้มเอามาแนะนำกันค่ะ ก็ยังเป็นแค่บางส่วนนะคะ ยังมีเพิ่มเติมอีกค่ะ ก็ลองเล่นดูนะคะ หลายๆคนที่เครื่องแฮงเครื่องเอ๋อไปแล้วก็ลอง restore ดูนะคะสำหรับไลน์ใครไลน์เข้าไม่ได้ก็ลอง reset all setting ดูนะคะเผื่อจะหายค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะคะสำหรับเจ้า iOS เก้า แล้วก็ iPhone หก ค่ะ สวัสดีค่ะ